สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับตั้งเว่อ วันนี้ตั้งก็จะมาแต่งหน้าเฉยๆนะคะ วันนี้ตั้งมีนัดกับเพื่อนนะคะ วันนี้ตั้งจะไปเอาโทรศัพท์ที่เพื่อน ก็คือโทรศัพท์ตั้งนั่นแหละอยู่ที่เพื่อนนะคะฮะใช่ แล้วตั้งก็จะไปเอานะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปเจอเพื่อนนะเราก็ต้องอะไรอะแต่งหน้าสักหน่อยนะทุกคน เพราะว่าดูสภาพตั้งตอนนี้คือไม่ไหวนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10โมง15 นาทีแล้ว เพื่อนไม่รู้ว่าเพื่อนจะมากี่โมงอะถ้าแบบมันมาช้าแบบนี้ตั้งก็คิดว่าเดี๋ยวค่อยแต่งหน้าก็ได้ แต่ว่า ตั้งไม่ได้กินข้าวเลย ก็จะไปหาอะไรกินสักหน่อยนะคะแบบรองท้องไว้แบบนี้ เดี๋ยววันนี้เดินไม่ไหวอีกเนาะ นี่ทุกคนเราก็จะมาเช็ดหน้าแบบนี้เลยนะคะ เช็ดเช็ดเช็ด แล้วก็มาที่คอด้วยนะคะ เพราะว่าตั้งไม่ได้คลีนหน้ามาเมื่อคืน เพราะว่าง่วงอะเมื่อคืนง่วงแบบแค่ล้างหน้าเสร็จแล้วก็นอนเลยทุกคน แล้วก็วันนี้เมื่อวานดูตั้งไปเปลี่ยนสียางเป็นสีดำสวยไหมเฮ้ยมันเหมาะไหมอะทุกคน ตั้งดูแบบเวลาอยู่ไกลๆใช่ไหมมันเหมือนแบบยายพวกเนี้ยเหมือนแบบมีอะไรติดฟันดำๆอ่ะตอนแรกตั้งคิดว่ามันจะเก๋แล้วก็ดูสวยกว่านี้ที่ไหนได้ <laughs> ทุกคนแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงของตั้งอ่ะก็เริ่มมีแล้วนะคะ นี่ตรงนี้นะคะ หมอใส่เชนเขาจะดึงเข้าไปนะคะ เพราะว่าฟันตั้งตรงนี้มันเบี้ยวนี่นะคะ แล้วก็ดึงไปเจ็บมากนะ อันนี้ตอนนี้ตั้งเจ็บฟันอยู่นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ มันคือฟันซ้อนก่อนตอนแรกอะเขาจะใส่โอลิงแค่1อันใช่ไหม แล้วก็เกี่ยวสองซี่เนี่ย แต่ว่าอันเนี้ยเขาเริ่มแบบใส่เป็น2ห่วงแล้วนะคะ นี่ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของตั้งกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือจัดเรียงฟันให้สวยก่อนนะคะ ก็คือตั้งดัดตั้งแต่มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา5เดือนแล้วอ่ะ ใช่ 5 เดือนแล้ว เพิ่งแบบจะมีการเปลี่ยนแปลงหรอ หรือว่ายังไงวะ หรือว่าแบบก่อนหน้านั้นอ่ะ ใช่ทุกคนก่อนหน้านั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงนะ เพราะว่ามันเจ็บฟันอะ ถ้ามันเจ็บฟันก็คือแบบฟีลแบบฟันมันขยับ มันเปลี่ยนที่แบบนี้ แต่มันก็คงไม่มากนะคะ แล้วก็หมออ่ะเขาก็ให้ตั้งไปผ่าฟันคุดตั้งนานแล้ว ตั้งผ่าแค่อัน ฝั่งเดียวนะคะ แล้วก็เหลืออีก เฮ้ย ฉันไม่อยากผ่า เพราะว่ามันเจ็บมากทุกคนแบบเลือดไหลอยู่ตลอดเวลา คือตั้งหิวมากนะ แต่ว่าตั้งไม่รู้ว่าจะกินอะไร กินอะไรไม่ได้เลย ถ้ากินคือตั้งเป็นคนที่แบบ อะไรวะ ขี้สกปรกเหรอ ไม่ใช่ขี้สกปรกแบบ เราเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรวะ ขยะแขยงอะ เออใช่ เพราะว่าแบบ เวลาตั้งเคี้ยวไม่ได้เนาะ ตั้งก็จะกินนม แล้วก็นมแบบเวลาแบบถ้าดูดเข้าไปอะ มันก็จะแบบมีเลือดน้ำลายติดไปด้วยแบบเนี้ย กลืนไปด้วย ตั้งก็แบบเป็นคนที่แบบขยะแขยงอะ ไม่อยากกิน นั่นแหละ <laughs> มาทุกคนเราจะมาลองพื้นแต่งหน้าแต่งตรงแต่งตาให้มันดูแบบ ดูเป็นผู้เป็นคนหน่อยนะคะ แล้วก็นี่ตั้งก็ใช้ตัวนี้ตัวเดิมนะคะ ก็คือ เจลว่านหางนะคะ ก็บีบไปนะคะ ตัวนี้ตั้งใช้มาตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้นะคะ ตอนนั้นก็ตั้งกับเพื่อนก็ดราม่าว่ามันไม่ใช่ของแท้อะไรอีก ตอนนั้นอะ ตอนไหน ตอนอยู่หอไงทุกคน ตอนนั้นอะโทรหาเจ้า เพื่อนในคนอะโทรหาเจ้าของเลยนะ บอกว่า พี่คะมันไม่มีสติกเกอร์กระต่ายหรือว่าอะไรสักอย่างอะ ตอนนั้นอะตลกมาก พอแบบมาอีกทีเขาบอกว่าเป็นแพ็กเกจใหม่นะคะ มันไม่ มันแพ็กเกจมันไม่มีแบบนี้ เพราะว่าตอนนั้นเราไปซื้อที่วินคอร์สอะ วินคอร์สที่กาดหลวงอะ มันก็ดูแบบน่าเชื่อถืออยู่นะ มันก็แบบ หรือว่ายังไง ถ้าผ่านเซเว่นนี่มันจะดีกว่าหรอ หรือว่ายังไง ไม่เข้าใจ หรือว่ามันไม่เกี่ยวทุกคน อุ้ย อันนี้บีบเยอะมากอะ ต้องไม่รู้จะทาคอ ทาแขนน่าจะได้อยู่ ทาคอก่อนเนาะ เพราะว่าคอเราอะ มันก็เป็นอีกหนึ่งส่วนนะคะ ที่แบบมันอยู่ติดกับหน้าทุกคน เราก็ต้องดูแลให้มากๆนะคะ เพราะว่าแบบ เราไปไหนอะ มันก็โดนแสงโดนแดดเหมือนกันอะ อันนี้ก็คือมาทาแขนต่อ ว่าเราต้องใช้อย่างประหยัดนะคะ ช่วงนี้ก็ประหยัดไปก่อน อันนี้ที่จริงมันบำรุงเล็บด้วยนะคะ เล็บใครไม่สวยก็บำรุงบ่อยๆนะคะ แต่ว่าตั้งอะเป็นคนที่แบบอยากไว้เล็บยาว แต่ทุกคนเคยมีฟีลเหมือนกันไหม คือแบบไว้แล้วเวลาจะทำอะไรใช่ไหม เล็บอะมันแง้นออกมาทางนี้อะ คือมันเจ็บมากเลย ตั้งก็แบบ <gasps> ใจหาย ไม่อยากไว้ยาวแล้วตั้งแต่นั้นมาใช่ โอเคทุกคน ครีมอะ จะบอกว่าครีมของตั้งอะอยู่ในตู้นี้ แต่ว่าตั้งอยู่ตรงนี้ โอเค แป๊บนึงนะ ฉันมาแล้วทุกคน ครีมนะคะ ตั้งจะใช้เป็นกันแดดตัวนี้นะคะ ชื่อว่า AK เอ้ย KA นะคะ ใช่ ก็นั่นแหละ ตั้งชอบครีมที่แบบในเซเว่นนะคะ ว่าตั้งไม่ค่อยซื้อจากที่ไหนเลยนอกจากเซเว่น เพราะอะไรก็ไม่รู้เนาะ เพราะว่ามันสะดวกแล้วก็แบบตั้งอยากใช้ตัวไหนตัวนั้นน่ะ เวลาหาซื้อมันจะได้ง่ายกว่า เซเว่นมี เป็นป่าล้อมเมืองเลยทุกคน นี่นะคะ อ้าย แล้วก็โปะโปะไปที่แก้มที่หน้าให้แบบดีๆนะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้นะคะว่าแสงแดดมันจะ มาประมาณไหนเนาะ แต่วันนี้ตั้งไปอ่ะน่าจะร้อนแล้วก็เจอแดดเยอะพอสมควรนะคะ ตั้งก็จะทาไปเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าตั้งอ่ะไม่ชอบให้มันหนาไง หนาๆแล้วมันก็แบบ ไม่อันเนี้ยมันเหนอะมันหนาหน้าแบบยังไงไม่รู้อะ ใช่ แล้วก็จะทาให้แบบพอประมาณนะคะ แล้วก็เติมที่หน้าผากอีกนิดนึงค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมตั้งที่หน้าผากตั้งมันมีน้อย ก็ต้องใช้แบบถูไปเลยนะคะทุกคน ตั้งไม่ได้ใช้ไอตัวที่แบบเป็นฟองน้ำนะเนี่ย เพราะว่าตั้งไม่ชอบใช้นะคะ ตั้งจะใช้ฟองน้ำเฉพาะแบบอะไรอะทาแป้งนะคะ ตั้งชอบทาแป้งแล้วก็ใช้ฟองน้ำมากกว่านะคะ เพราะว่าแป้งอะมันซึมไม่ มันกลบหน้าได้อันนี้กว่าในขอดูกระจกหน่อยในตั้งจะบอกเลยไว้เลยว่าใน iPad กับในกระจกมันไม่เหมือนกัน ดูหน่อยดิ เนี่ย ในกระจกมันดูแบบไม่อันนี้นะ แต่ว่าดูใน เอ้ย ใน iPad มันดูแบบครีมเข้ากันหมดนะ แต่ว่าในกระจกตรงนี้แบบยังไม่เข้ากันเลย เพราะเมื่อกี้ตั้งบีบสิวแถวๆนี้นะทุกคน นี่หน้าผากตรงนี้ด้วย แล้วก็แก้มคอให้แบบคอสวยๆนะคะ โอเค และอีกอย่างอะตั้งเป็นคนที่แบบไม่ชอบใช้ครีมพวกนี้ทาคอนะคะ เพราะว่าไม่รู้อะก็ไม่อยากทาแค่นั้นแหละ ต่อมานะคะ ก็รอให้หน้าแห้งก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะทาแป้ง ก็รอให้หน้าแห้งก่อน แล้วก็ระหว่างนี้นะคะ ตั้งจะหาแป้งแป๊บนึง เพราะว่าแป้งตั้งมันอยู่ในกล่องข้างหลังที่ตั้ง iPad นะคะ เดี๋ยว iPad จะล้มเดี๋ยวตั้งขอหาแป้งแป๊บนึงนะคะ นี่จ้าทุกคนตั้งมาแล้วนะ พร้อมกับแป้งพับตัวนี้นะคะ นี่ก็เซเว่นเหมือนกัน แล้วก็แป้งฝุ่นนะคะ อันนี้หอมมาก คือตอนนั้นอะที่ตั้งรีวิว อันนี้ก็โลตัสนะคะ เอ้ย ต้องจับใส่น้ำลายตัวเอง คัดไปค่ะ จะมาลงแป้งนะคะ นี่ตั้งจะใช้อันนี้นะคะ ฟองน้ำ อันนี้คือพับตั้งอะมันหายใช่ไหม แล้วตั้งก็หาไม่เจอ ตั้งก็เลยมาใช้ฟองน้ำอันนี้ นี่ถูๆไปแบบนี้เลยนะคะทุกคน แล้วก็เอาแป้งนะคะ จุ๊บไปที่ตาแบบนี้ ดูมันจะเห็นรอยใช่ไหมทุกคน มันไม่กลบเกลื่อนกันอะดู แล้วก็ต้องทา <laughs> ทุกคนทำไมสีมันแบบนี้วะ เดี๋ยวทุกคนทามันดีๆมันก็จะเข้ากันแล้วแหละปะเริ่ม นี่นะคะ ตั้งก็จะเริ่มถูจากตาก่อนเลยทุกคน ตั้งชอบถูที่ตามาก เพราะว่ามันจะทำให้แบบ เพราะว่าตาตั้งดำอะ ตั้งก็เลยอยากทาที่ตาก่อนนะคะ ทุกคนแล้วแบบตบๆไปนะคะ ทุกคนอย่าปัดมากนะ เพราะว่าแป้งมันจะเป็นขุย ดีๆนะทุกคน เหมือนแบบตาเหลืองแล้วเนี่ย อันนี้เข้าตาหรือเปล่า ไม่รู้นะคะ แล้วก็ทางนี้ต่อ นี่ไง <laughs> ปากมันจะชอบอ้าเองอะ ถ้าต้องไม่พูดอะหน้ามันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน ให้เริ่มให้แบบตาของเรามันดูแบบ คนป่วย เหมือนคนป่วยแล้วเนี่ย มันจะเหลืองอะทุกคน เดี๋ยวต้องจะไปซื้อแป้งพับใหม่แล้ว เพราะว่าอันนี้มันเหลืองจริง นี่ทาแก้ม วันนี้ตั้งคิดว่าไม่ทาเยอะ แต่ตอนนี้ทาเยอะว่าจะทาแบบแป้งฝุ่น ลงแป้งฝุ่นเยอะ อันนี้ลงแป้งพับน้อยๆหน่อย มันจะได้แบบเข้ากันได้ นี่ นี่ เอ้ย ผงอะ <laughs> ผมบังหน้านะคะ นี่ ทาแป้งประมาณนี้เสร็จแล้วนะคะ ตั้งก็จะทาทับต่อ โอเคทุกคน ตั้งจะมาลงแป้งต่อนะคะ แป้งนี้ก็คือโปะๆไปที่มือเลยนะคะ นี่ อย่าทำ เอ้ย อย่าเอามาเยอะนะ เพราะว่าแบบ ถ้าเอามาเยอะแล้วตั้งไม่รู้ว่าจะไปทาที่ไหนนะคะ ตั้งก็จะโปะๆไปที่แก้มแบบนี้ก่อนนะคะ ให้มันทั่วถึงเลยทุกคน ว้าย เต็มหน้าครับผม ดูผมขาวแล้วเนี่ย เอาตรงแบบขอบตาเยอะๆหน่อยนะ เพราะว่าตั้งเป็นคนที่แบบขอบตาดำมาก ถึงจะไม่นอนดึกก็ดำ ใช่ นี่ นี่ นี่ทาไปที่คอเลยนะคะ เพราะว่าคอเราก็คือที่ตั้งบอกเมื่อกี้มันก็ต้องการความดูแลจากทุกท่านด้วยนะคะ หูก็เช่นกัน หูเขาก็ต้องการนะ รู้ไหม ทุกคนถ่ายรูปให้ตั้งหน่อย นี่ตั้งจะเอาไปเป็นปกคลิปนะคะ เดี๋ยวก็รอดูอีกที บางทีตั้งตัดไปก็ลืมไปว่าเคยถ่ายปกคลิปไว้ในคลิปด้วย บางทีตั้งมาถ่ายทีหลังตอนแต่งหน้าเสร็จแบบเนี้ย ตั้งก็งงกับตัวเองนะ บางทีก็ไม่รู้ว่าแบบเพื่ออะไร เพื่ออะไร บางทีก็ถามตัวเองว่าเพื่ออะไร ก็ไม่มีใครตอบ นั่นแหละ ก็ถามตัวเอง นี่นะคะ เดี๋ยวขอดูกระจกหน่อย แป้งแค่นี้โอเคยัง ขอเอานิดหน่อยนะ จมูกมันเป็นขุยอะ ถ้าเนี่ย เอาประมาณไหนดี จมูกมันเป็นเนี่ย จมูกมันไม่สวยอะ ตรงปาก เพราะว่าตรงปากตั้งยังไม่เข้ากัน บ้าอะไร ตั้งบอกว่ายังไม่ได้ทาลิปนะเนี่ย ทำไมรู้สึกว่าปากตัวเองแดงๆ ยังไม่ได้แตะลิปเลยนะ เมื่อวานก็ไม่ได้ทาลิปอะไร สีผิวหน้ามันไม่ค่อยสวยนะทุกคน เพราะว่าแบบ นี่ เอาข้างบนเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ตั้งไปทาให้แบบ ให้คอของตั้งอ่ะ เอ้ย ให้ผมตั้งอ่ะมันขาวใช่ไหม ตั้งก็เลยต้องมาทาแบบกลบเกลื่อนให้เท่ากันนะคะ นี่ ออกมาแล้วเจมส์จมูกแดงเห็นไหม ใครกันที่ทำให้ฉันเป็นแบบนี้ นี่ทุกคนตั้งเอาที่เขียนคิ้วมาแล้วนะคะ ตั้งจะใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ตั้งชอบเขียนคิ้วแบบสีน้ำตาลนะคะ ถ้าสีดำคือไม่สวยละ ตั้งจะขีดไปแค่เส้นเดียวนะคะ ทุกคนตั้งเคยบอกแล้วว่าตั้งอะชอบแบบคิ้วเล็กๆ แล้วก็ยาวๆเนาะ นี่ แล้วก็เติมหางคิ้วไปหน่อยหนึ่งเนี่ย ประมาณนี้แหละ แล้วก็อันนี้อีก ขีดแบบนี้แล้วก็หางคิ้วไปหน่อยนึง เอียะ แบบนี้มันจะเสร็จหรือยัง ยังก็ยัง มันต้องเกลี่ยให้เข้ากันก่อนนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นี่ไม่กล้าไปมองหน้าใครแล้วนะเนี่ย นี่แล้วก็ อ้อย ปัดขึ้นปัดยังไงก็ได้ไอ้ตรงแปรงอันนี้นะคะ ให้มันแบบเกลี่ยๆแล้วก็เข้ากัน แล้วก็ข้างๆนี่ก็คือไปสุดนะคะ และอยู่ที่ตรงหู ใครจะเขียนคิ้วให้ถึงหูเลยถึงหูก็ได้ดู สวยไหมข้างนี้ เอาข้างนี้ก่อน ดูดิเหมือนคนแบบหัวเนี้ย ตั้งอะเป็นคนหัวแบนนะ ตั้งไม่ชอบเลยเวลามัดผมมันจะไม่ค่อยสวยอะ เวลาปล่อยผมมันก็ไม่สวยนั่นแหละทุกคน มันจะแบบผมมันข้างหลังมันไม่นูนอะ มันจะแบบแบนลงมาเนี่ย ไม่งามเลยค่ะเจ้าขา นี่เข้ากันหรือยัง หรือว่าข้างนี้ดำกว่าข้างนี้ เติมอีกนิดหนึ่งเนาะ ข้างนี้ดูแบบโล่งๆน่ะ เติมแล้วนะคะ เห็นไหม มันจะใหญ่ขึ้นตรงโน้นละ เดี๋ยวตั้งขอเกลี่ยๆให้มันเท่ากันนะคะ อุ้ย ทุกคนตั้งอะ เอากางเกงไว้ข้างหลังอะ ไม่เป็นไรหรอกเนาะ กางเกงยีนอะ พาดไว้ข้างหลังเนี่ย เพราะว่าแบบเมื่อวานใช่ไหม ตั้งไม่อยากซักอะ ตั้งใส่แค่แป๊บเดียวเอง แล้วตั้งก็อยากให้แบบลมมันถ่ายเท แล้วก็กลิ่นมันแบบไม่เหม็น ไม่เหม็นอะไรแบบนี้นะคะ เขียนคิ้วเสร็จแล้วตั้งก็จะมาทาแก้ม เอ้ย ทาตาก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะทาอายไลเนอร์อะไรพวกนี้มาทาตาก่อนเนาะทุกคน เพราะว่าแบบ เดี๋ยวถ้าคุณทาอายไลเนอร์ก่อนมันก็จะติดมือดำนู่นดำนี่ ตั้งใช้สีอะไรดีวันนี้ อ่ะ วันนี้ใช้สีนี้นะคะ สีนี้ ตั้งเป็นคนชอบสีชมพูมาก แต่ว่ามันจะออกมาสีส้มๆหน่อย ตั้งก็ไม่แน่ใจนะคะ ทุกคนดู เห็นไหม หรือว่าไม่เห็น เพราะว่าตั้งดูในกระจกมันก็ไม่ค่อยออก นี่นะคะ แล้วก็ อุ๊ย ทำไมทำปากเหมือนมิกกี้เมาส์ ก็ทาไปแบบเกลี่ยๆให้เท่ากันก่อนนะคะ ดูตอนนี้ตั้งก็คือมีอันนี้ละ ต่อไปนะคะ ตั้งจะใช้สีนี้ลงต่อนะคะ นี่ เพราะว่าเป็น อุ๊ย ก็สีเดิมเมื่อกี้ไม่ใช่หรอ เพราะว่าตั้งชอบอะ ดูจากข้างๆก็รู้ว่าชอบ ก็เอาอ่อนเข้มตามใจชอบได้เลยนะคะทุกคน เพราะว่าเราก็แบบมีความชอบไม่เหมือนกันเนาะ ตั้งก็จะลงแบบ ลงไปทาลงไปนะคะ ประมาณนี้ได้ไหมทุกคน หรือว่ายัง ยังไง ดูที่กระจกดิ กระจกนี้ตลกนิดนึงนะ เพราะว่าหน้าแบบมันไม่ขาวเหมือนใน iPad อะ ต่อไปนะคะ ตั้งอยากให้มันมีแบบกากเพชรกลิ้งๆนะคะ ตั้งจะใช้สีนี้นะคะ ว่ามันแบบ มันน่ารักอะทุกคนจิ้มจิ้มไปเนอะดู แล้วก็ทำท่าละ ที่จริงอะตั้งอะมีอันนั้นอะที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ปัดแก้มอะไรพวกเนี้ย ปัดเขียนตาอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าตั้งไม่ชอบใช้นะคะ ตั้งถนัดใช้มือมากกว่า ตั้งก็เลยแบบใช้มือตลอดเลยทุกคน เกลี่ยไปนะคะ อย่าให้แบบมันอยู่กองกันเยอะนะทุกคน ถ้ามันแบบไม่ไหวมันเยอะเกิน ทุกคนก็ปัดออกมาด้านข้างได้นะคะ เพราะว่าด้านข้างมันก็จะรองรับได้ดีกว่านะคะ นี่ปัดมาเลย ต้องดูมันก็พอใช้ได้แล้วนะคะ ข้างบน นี่ ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็มาลงที่ข้างล่างนะคะ เราจะเขียนแต่ข้างบนไม่ได้ ทุกคนต้องมาลงข้างล่างนะคะ ข้างล่างตั้งก็จะใช้เป็นสีตัวนี้นะคะ ออกน้ำตาลหน่อยๆนะคะ เพราะว่าตั้งอยากให้แบบตาของเรามันมี layer นะคะ ตั้งก็เลยจะใส่ข้างล่างหน่อยๆนะคะ ทุกคนอย่าใส่เยอะนะ เดี๋ยวมันจะตลก ทุกคนที่จริงตั้งอยากเขียนตามาก แต่ว่าตั้งไม่มีอุปกรณ์เขียนตาอะไรเลย นี่ แล้วก็ข้างนี้ต่อนะคะ นี่มันก็จะเป็นออกมาสีๆโทนนี้นะคะ นี่ประมาณนี้ แล้วก็ตั้งนะคะ ก็จะใช้สีอันนี้นะคะ นี่กากเพชร อันนี้ก็คือสวยมากทุกคน ทุกคนจะทาตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ก็สวยหมดนะคะ ตั้งจะมาทาเลยนะคะ นี่ตั้งก็จิ้มแล้วทาข้างๆก่อนนะคะ อยากให้แบบตามันดูแบบเล็กเล็กเล็กแบบดูทุกคนเห็นไหม ทาแป๊บนึงมันก็ดูแบบมีสีสันออร่าแล้ว แล้วก็ต่อไปตั้งชอบทาตรงนี้มากนะคะ ดู มันจะทำให้แบบตาของเรามันดูแบบมีอะไรขึ้นอะ มีอะไรนั่นแหละทุกคนดู เธออยู่ตรงนั้นหรือเปล่า ใจที่ขอบฟ้าสุดหัวใจ อะไรไม่รู้ แล้วก็ทาจมูกด้วยนะคะ อยากให้จมูก ตั้งก็อยากเขียนจมูกให้แบบอะไรวะ ทำให้จมูกมันโด่งอะไรพวกนั้นอะ แต่ว่านั่นแหละ มันก็ยังมีอุปกรณ์ไม่ครบเลย ตั้งไม่ได้ซื้ออะไรเลย ไม่ได้ซื้อเครื่องสำอางอะไรเลย เยอะแล้วเนาะ หมดตังค์ไปกับเครื่องสำอาง <laughs> ประมาณนี้นะคะ เสร็จประมาณนี้แล้วนะคะ ตั้งก็จะมาทาแก้มต่อนะคะ แก้มอะ ตั้งอะจะใช้เป็นตัวนี้ มันอยู่ไหน Where are you? ที่มันเป็นสีชมพู เดี๋ยวตั้งขอหาแป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเค ฉันเจอแล้วนะคะ นี่อยู่นี่นะคะ สีชมพู ตั้งชอบใช้สีชมพูนี้มากนะคะ ตั้งจะไม่ใช้มือ ตั้งจะใช้อันนี้เลย มันจะถูกวิธีเปล่าก็ไม่รู้นะคะ อุ้ย นี่ทุกคนต้องยิ้มนะคะ ให้มันแบบแก้มมันนูนขึ้น แล้วก็ปัดไปแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็ดูมันตลกอยู่ใช่ไหม ทุกคนก็เอามือนะคะ เกลี่ยๆ แล้วก็ปัดขึ้นไป มือเกลี่ยๆ แล้วก็ปัดขึ้นไป นี่ อีกนิดนึงนะคะ นี่ แล้วก็มาปัดตรงจมูกนะคะ เพราะว่าแบบมันจะได้แบบ สีมันจะได้แบบเบสกันเข้ากันนะคะ ตรงแถวๆบริเวณแก้มนะคะ แล้วก็นี่ แล้วก็ทาขึ้นไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ปัดเหมือนเดิม ลงเหมือนเดิม เดี๋ยวก่อนนะ ตั้งขอแกะ อันนี้มันติดจมูกตั้งอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนมันจะลอก มันก็ไม่ลอกออก อยู่ตั้งแต่เมื่อกี้ละ เจ็บ เหมือนสิวเสี้ยนนะทุกคน นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แก้มของตั้ง ต่อไป โอเคทุกคนเราทาแก้มทาตาให้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใช้แปรงอันนี้นะคะ ปัดให้แบบแป้งมันเข้ากันหน่อยนะคะ ปัดขึ้น ปัดลง ปัดเบี้ยวไปทางไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้มันยังแบบไม่มีมาสคาร่าอายไลเนอร์ ทุกคนก็ปัดได้ตามใจชอบ ทุกคนให้เดาว่าแบบตอนนี้ตั้งจะทาอะไรต่อ 1 2 3 4 6 7 8 9 10 หมดเวลา ตั้งจะทาลิปต่อนะคะ ตัวนี้นะคะ ลิปตัวนี้คือสีสวยมากนะคะ เดี๋ยวตั้งจะลองไปทาที่มือดูทุกคนดูนะ นี่เอาประมาณนี้ก่อน เพราะว่ามันสีแสดดี แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยนะคะ ทุกคนจะได้เห็นว่ามันสีน่ารักมาก ตั้งชอบมาก บางทีตั้งชอบทุกคนอาจไม่ชอบนะคะ เห็นไหม สีมันจะแบบจะเริ่มแบบสวยๆอ่ะ ออกส้มๆ แดงๆ แล้วก็อิดๆหน่อยนะคะ นี่ นี่ ก็จะมาทาปากได้เลย เอาแบบน้อยๆนะทุกคน นี่ นี่เหรอน้อยๆของตั้ง ก็เกลี่ยนะคะ ได้เวลาเกลี่ย สวยไหม ตรงข้างบนต่อนะคะ อึ๊ก อึ๊ก มันอาจจะเข้มไปหน่อยหรือเปล่า หรือว่าโอเคแล้ว เฮ้ย ตั้งไปทนทนดูดิ มันยังไงต่อเอาแป้งมาค่ะ ประมาณนี้นะคะ ตั้งก็จะทาปากประมาณนี้นะคะ เพราะว่าทาเยอะมันก็จะอาจจะไม่สวยนะคะ หรือว่านี่มันแดงเกินไปตั้งก็ไม่รู้นะคะ ทุกคนแบบมีความคิดเห็นยังไงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ติชมอะไรก็ได้นะคะ ตั้งพร้อมที่จะรับฟังแล้วก็แบบพร้อมมากที่จะแบบโดนคำอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าอย่าแรงนะ ตั้งก็มีหัวใจน้อยๆดวงหนึ่งเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวตั้งขอไปเปลี่ยนผมกันนะ โอ้ยทุกคนลืมอะไรไปหรือเปล่า ฉันก็พูดเยอะแบบเนี้ย เราลืมอะไรคะ ดัดขนตาแล้วก็มาสคาร่านะคะ แล้วก็อายไลเนอร์นะคะ จะลืมมันได้ไง ถ้าลืมคือแบบตาของเรามันขาดอะไรไปมากมายเลยนะ นี่อุปกรณ์เมื่อกี้ตั้งแคร์ผมลายเห็นไหม ก็มาดัดขนตากันก่อนดู เดี๋ยวก่อนนะต้องขอดัดแบบดีๆเลย ได้ยัง ข้างนี้ต่อนะคะ ได้ไหมทุกคนหรือว่าลองอีกนิดนึง ข้างนี้ขึ้นเยอะมากอ่ะ ข้างนี้ไม่ค่อยขึ้น เฮ้ยไม่งอนดิข้างนี้ นี่นะคะ ความงอนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ <coughs> เริ่มอันนี้ได้เลย เดี๋ยวก่อนนะ ตั้งเป็นคนที่แบบเวลาแบบอันนี้มันจะผมมันจะไปโดนอะแล้วมันก็จะเกี่ยวมาสคาร่าแล้วมันจะมาปัดที่แก้มอะมันก็ดำหมดเลยอะ มาปัดเติมปัดดัดขนตาปัดขนตาก่อน ทุกคนใน iPad มันจะไม่ค่อยเห็นนะคะ แต่ว่าในกระจกมันงอนมากเลย ข้างล่างด้วยนะคะ โอเคเสร็จแล้วข้างนี้ต่อ ต้องใช้สมาธินะคะ ต้องอาจจะไม่พูดไว้ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ข้างล่างต่อ ประมาณนี้เลยทุกคน มันงอนหรือยัง นี่นะคะ เห็นไหม ก็จะเป็นแบบนี้แหละ แล้วก็มากรีดอายไลเนอร์สักหน่อยนะคะ ตั้งเป็นคนที่ไม่กรีดเยอะนะคะ ก็จะมากรีดแค่ด้านข้างก็พอละ คลิดคลิดแบบนี้ เนี่ยผมอ่ะมันลงมาแล้วมันก็จะเกี่ยวไปนะ ผมออกไปก่อน นี่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ข้างนี้ ประมาณนี้ทุกคนตั้งเจ็บตามากอ่ะตั้งแบบลงนานอ่ะแล้วแบบ เจ็บอ่ะแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนเดี๋ยวตั้งจะไปทำผมแล้วก็แต่งตัวให้เสร็จก่อนนะคะแล้วตั้งก็จะมาปิดคลิปนะคะโอเค โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ ก็คือ finish look ของตั้งนะคะ ตั้งก็จะปล่อยผมไป แล้วก็ใส่เสื้อตัวนี้นะคะ แล้วก็กางเกงนี้นะคะ ก็ประมาณนี้แหละทุกคนคลิปตั้งอ่ะก็ไม่ค่อยมีอะไรทำไมสีแบบเนี้ย นะคะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะอุ้ยทำไมสีแบบเนี้ย ไม่รู้อ่ะทุกคนเอาใหม่ โอเคนะคะทุกคนอันนี้ก็คือ finish หน้าตั้งนะคะ แล้วก็เสื้อตั้งใส่เสื้อตัวนี้นะคะ แล้วก็กางเกงยีนตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรมากทุกคนแต่งหน้าสวยไหมหรือว่ายัง ต้องเติมตรงไหนบ้างอะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกริ๊ง3อันให้ตั้งเลยค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
กุหลาบเบียงพิง ดอกนี้บ่มีเจ้าของเพิ่งแรกแย้มบ่มีไผจอง